สนับสนุนโดย House หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือ Line at h a u s หกสี่ มีแอดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันวิธีการป้องกันการเกิดซีสต์แล้วก็เนื้องอกด้วยตัวเองนะคะต้องบอกว่าซีสต์กับเนื้องอกเนี่ยถ้าเกิดใครไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราแบบลุ้นเฮ้ยฉันจะเป็นไหมฉันจะเจอไหมแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรามาเข้าใจการเกิดว่ามันคืออะไรหรอซีสต์กับเนื้องอกในแบบองค์รวมอ่ะเราจะรู้เลยว่าเราจะสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในตัวเราอะได้อย่างไรเนาะต้องบอกแบบนี้ซีสต์เนี่ยในทางแผนปัจจุบันมันคือถุงน้ำถูกไหมคะถุงน้ำถ้าเกิดว่ามันรวมตัวกันข้นคลักมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์เนื้องอกก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันเกิดการรวมตัวมันเกิดการคั่งจนมันสะสมกลายเป็นอะไรที่มันแน่นขึ้นเป็นเนื้อที่มันงอกออกมาแต่ในทางแผนโบราณนะคะเรามองในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นซีสต์หรือเนื้องอกเนี่ยมันคือพิษอย่างหนึ่งค่ะมันคือส่วนเกินที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นโดยที่มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่อะไรที่มันเคยเคลื่อนอ่ะมันเคลื่อนได้ไม่ดีมันเกิดการหนืดแล้วพอมันไปเกิดการอุดตันตรงไหนนานวันเข้าสะสมนานวันเข้านั่นแหละมันจะไปเกิดเป็นซีสต์หรือเนื้องอกตรงนั้นในทางแผนไทยเราเรียกตรงนี้ว่ากรีสะค่ะของเสียอย่างหนึ่งแผนจีนเรียกว่าเสมหะเป็นพิษอย่างหนึ่งแผนอายุรเวทเรียกอามะก็คือพิษอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันเกิดเพราะมันคั่งมันไหลเวียนไม่ดีมันติดขัดคราวนี้พอเรารู้แล้วว่าซีสต์หรือเนื้องอกนี่มันก่อตัวมาจากอะไรนะคะดังมีอยู่ห้าวิธีการที่เราจะสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้นะคะหนึ่งก็คือคอยดูเรื่องความคล่องระบบไหลเวียนในร่างกายค่ะอะไรที่มันควรจะไหลเวียนดีเนี่ยมันควรจะออกเช่นของเสียนะคะมันควรจะออกต้องให้มันออกให้ดีค่ะระบบประจำเดือนนะเราคอยดูให้ประจำเดือนเรามันออกให้ดีนะคะอุจจาระปัสสาวะ เหงื่อนะคะให้ออกให้ดีอย่าให้ติดขัดแล้วของเหลวที่มันควรจะมีให้ร่างกายเราชุ่มอ่ะไม่ให้มันหนืดน่ะเราก็คอยดูแลด้วยเช่นน้ำเราดื่มเพียงพอหรือเปล่าอะไรที่มันเพิ่มความหนืดช่วงนี้เรากินมากไปหรือเปล่าอ่าน้ำตาลสูงไขมันเยอะๆนะคะเนี่ยคอยดูแลเรื่องความคล่องค่ะพอมันคล่องมันจะไปเอาที่ไหนมาคั่งมาอั้นถูกไหมคะสองค่ะเวลามีอาการไม่สบายอะไรเล็กน้อยนะคะอย่าเพิ่งกินยาทันทีค่ะเพราะว่าเวลาอาการไม่สบายเนี่ยมันเป็นการขจัดพิษตามปกติของร่างกายถ้าสมมติว่าเราเป็นไข้หรือเราปวดเมื่อยเราไปกินยาทันทีเนี่ยมันเท่ากับไปหยุดวงจรการขับพิษออกอะพิษมันก็จะสะสมในร่างกายของเราอย่างเมื่อก่อนเนี่ยดังเป็นสิวเนี่ยดังก็ไปฉีดสิวหารู้ไหมว่าเฮ้ยต้นตอของการเป็นสิวของฉันเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็ไปกดกดกดมันไว้ต่อไปมันก็จะยิ่งเก็บอยู่ข้างในค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันควรผุดอะให้มันผุดออกมาแล้วเราไปปรับสมดุลจากภายในนะคะการที่เราทำแบบนี้มันทำให้พิษของเราเนี่ยมันได้ระบายออกความคั่งความติดที่มันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีแล้วเราก็ปวดหลังปวดตามตัวมันจะได้ได้รับการแก้ที่ต้นเหตุแล้วก็สลายไปนะคะแต่ถ้าเราไปกินยาเนี่ยมันจะยิ่งเก็บค่ะไอ้ที่คั่งปัญหาก็ยังไม่ได้แก้เลยมันก็จะสะสมสะสมสะสมนานวันนั่นแหละค่ะมันจะกลายเป็นซีสต์มันจะกลายเป็นเนื้องอกได้ ข้อสามนะคะ ให้หมั่นระบายพิษอย่างสม่ำเสมอค่ะ ในทางอายุรเวทนะเขาบอกไปเลยว่าพิษในร่างกายของเราเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วนนะ พิษจากอาหารที่ย่อยไม่หมด แล้วมันสะสมอยู่ในระบบย่อยในร่างกายของเรา กับสองก็คือพิษจากอารมณ์ของเราค่ะ ที่มันเก็บเก็บเก็บมาเรื่อยๆ แล้วมันไม่ได้มีการระบายออกให้ดี มันก็กลายเป็นผลึกเป็นพิษอยู่ในร่างกายของเรา แล้วนานวันนั่นแหละค่ะ สาเหตุของมะเร็งเต้านมของผู้หญิงนะคะ มาจากพิษสะสมจากความเครียดจากจิตใจเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นลองระบายพิษออกให้ดีทั้งจากการกินการย่อย แล้วก็อารมณ์จิตใจของเราค่ะ ข้อสี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ การออกกำลังกายเป็นการสลายอะไรที่มันติดขัดได้อย่างดีเลย เป็นการฟื้นฟูระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นออกไปเดินเร็วนะคะ บริหารยืดเหยียดออกกำลังกายอะไรก็ได้ ขอให้ได้มีการขยับ แล้วเพิ่มโฟลว์ในร่างกาย นั่นแหละค่ะ จะเป็นการป้องกันการเกิดซีสต์ที่ดีมากๆ สุดท้ายก็คือการหมั่นสำรวจร่างกายตัวเองเป็นประจำค่ะ ในทุกวันนะคะ ลองจับ ลองคลำ ลองสังเกต ลองดูความผิดปกติในร่างกายของเราใช้ตาดูใช้สัมผัสของเราเองนะคะ แล้วประจำปีก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ไปตรวจสุขภาพสักครั้งหนึ่ง เป็นการป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ห้า อย่างนี้นะคะ ลองนำไปปรับใช้ทำกันดู ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปว่าไอซีสต์เนื้องอกเนี่ยมันมาจากภาวะการไหลเวียนติดขัดอ่ะ มันเกิดการคั่ง มันเกิดจากพิษสะสมทั้งจากการใช้ชีวิตทั้งจากอารมณ์จิตใจของเราเอง เราจะรู้ว่าเราจะป้องกันแล้วก็อยู่กับร่างกายของเรายังไง ไม่ให้มันเสริมสร้างซีสต์แล้วก็เนื้องอกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย House หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือ Line at h a u s หกสี่ มีแอดด้วยนะคะ